สวัสดีครับทุกๆคนตอนนี้ผมอยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยผมเล่นสเก็ตแล้วก็ไข้ขึ้นเลยใช่ไหมครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พอไม่สบายก็กลายเป็นฮิปฮอปแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังหนาวอยู่นะครับไข้จับ ทำให้ต้องใส่ชุดแบบที่ไม่ไม่แบบ <laughs> คือวันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเนี่ยกับแฟนเนี่ยจะไป ออกรถนะครับ ออกรถคันแรกของพวกเราเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นรถอะไรนะครับ แล้วก็จะรีวิว ให้ดู ว่ามันอินดี้ขนาดไหน อีกสักครู่จัดไปนะครับ เอาละครับถึงนะครับ รถ MG นั่นเองนะครับผม เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า บอกเนี้ยอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบบ ก็จะมาถึงที่นี่แบบไข้ขึ้นอย่างมากเลยอ่ะ เออ ปวดหัวแล้วก็ตัวร้อนนะครับ หนาวมาก เดี๋ยวไงวันนี้ คงรีวิวกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อให้รู้ข้อมูล เบื้องต้นของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูรถนะครับ ว้าวตัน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  สิบ yes ว้าว นี่คือรถของเรานะครับ สีก็เข้ากับรองเท้านะครับผม <laughs> ว้าว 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 นี่คือรถคันแรกของเรานะครับ ก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำ ผมก็มาครับ ว้าว นี่คือหน้าปัดนะครับ ด้านใน เกียร์ก็ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับเตรียมพร้อมออกเดินทางกับรถคันแรกนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังระหว่างทางแล้วกันนะครับอีกสักครู่นึงออกเดินทาง เกียร์ เอ่อ ไปยังไงวะ
มันค่าเป็นมันได้เรียม
ไปแบบออโต้แล้วกันครับ
ออกแล้ว
ไปแล
เก้าโม้งเก้าโมงสี่สิบหกนาที
ว ตอนนี้เราได้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆ เท่าที่ผมรู้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่นรถรู้รถอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพูดเท่าที่รู้แล้วกันนะครับ จะได้เป็นข้อมูลให้ตัดสินใจบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้เกียร์ออโต้อยู่นะครับ รถ MG สาม ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเกียร์กึ่งออโต้นะครับ ออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะครับ เอา
จะเปิดน้ำบ่อนทำไม
หลายเที่ยวแหละ แล้วก็รถ G MG เนี่ยมันเป็นแบบสไตล์ยุโรป คือรถยุโรปนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยคือผมก็ยังไม่ชินในเรื่องหน้าปัดกับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวปกติ รถบ้านเราเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ส่วนรถอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านซ้าย ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวาแทนนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ <laughs> เอาไปยังไงวะเรื่อง คือรถตัวนี้เนี่ย ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำไมรถ MG มันกระตุกเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องนี้ดีกว่าทำไมมันถึงกระตุก นั่นเพราะว่ามันไม่ใช่เกียร์ออโต้นั่นเอง มันคือกึ่งออโต้ ต้องเข้าใจกันใหม่ว่ามันไม่ใช่ออโต้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกียร์มันเลื่อนเนี่ย มันก็เหมือนการที่เราใช้เกียร์กระปุก มันก็เลยแบบ เวลาเราใส่เกียร์น่ะ มันก็เลยกระตุกเหมือนเกียร์กระปุก ถ้าใครเคยขับเกียร์กระปุกนะครับ จะเข้าใจตรงนี้ แล้วเวลาเหยียบไปเนี่ยมันก็เวลาเข้าเกียร์ปุ๊บมันก็จะกระตุก แต่ว่า มันก็จะต่างตรงที่เราไม่ต้องใส่เกียร์ มันใส่เกียร์ให้เองอัตโนมัตินั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อรถเนี้ยเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ออโต้นะครับ ออโต้เนี่ยมันจะแบบเหยียบแล้วก็ฟูดไปเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือกึ่งออโต้ มันไม่ใช่ออโต้ มันก็เลยกระตุกนั่นเอง แล้วข้อดีมันคืออะไรครับ ข้อดีมันก็คือมันมีอัตราการเร่งที่ดีกว่าเกียร์ออโต้นะครับ คือมันจะพุ่งกว่า เออ มันจะพุ่งกว่า เอางี้ดีกว่า มันจะพุ่งกว่าเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเราไม่พอใจเรามาเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ เอ้ย เปลี่ยน ตอนนี้เป็นออโต้อยู่ใช่ไหมครับ เวลาจะเปลี่ยน manual น่ะ ก็แค่นี้เอง มันก็จะเป็น manual แหละ แล้วเราก็ใส่เกียร์ บวกไปลบไปนะครับ ตามนั้น ทีนี้เราก็จะเป็นเกียร์กระปุกแหละ
ว่าง
กลายเป็นออโต้ก็เบรกแค่นี้เองก็กลายเป็นออโต้แล้ว มันก็เหมาะกับการที่ในกรุงเทพแล้วข้างนอกได้ แล้วแต่ หมายความว่ามันสามารถเลือกได้อะว่าจะขี่แบบไหนอะประมาณนั้นนะนะ ส่วนเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายก็ คงอธิบายไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันมีอะไร เยอะแยะมากมาย แต่เขาบอกว่า มันรถคันนี้มัน safety มีระบบ safety อะไรสักอย่างที่ดี ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยโทรถามทาง MG นะครับ ไม่ต้อง มาติดต่อผมนะครับ เพราะผมก็คงบอกอะไรไม่ได้มากนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้เลย คือตอนนี้ผมใช้ออโต้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ manual นะครับ
เอ้ยกลัวน่ะ
ฟึบ manual แล้วนะครับ ตอนนี้เกียร์สาม ผมจะลดไปเกียร์สอง
เหนื่อย
โอ้ในบ้านมันก็จะพุ่งได้ดีกว่าเห็นปะ เนี่ยมันก็จะพุ่งได้
ใจเย็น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  กลัว
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สาม
เดียม
เย้ ไง พอรถติดใช่ไหมช่วงเทพเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ซะ ชุบ แค่นี้เองนะครับ ลองตัดสินใจกันดูใครที่กำลังจะซื้อรถ MG หรือว่าสงสัยรถ MG นะครับ เดี๋ยวผมก็คงเอาไว้แค่นี้แล้วกันข้อมูลสำหรับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เราเลยปั๊มไปยังวะ
เดินไปแล้ว
จบเลย แล้วจะไปเติมที่ไหนเนี่ย ผมลาไปแค่นี้แล้วกัน อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว เอาไปใช้ซะ บ๊ายบาย
ติดกับอะไร หา หาซื้อมะนาวพวงมาลัยด้วย อ้าวมีกุญแจสำรองอยู่